อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชาเป็นคลิปเปิดแบ่งปันมเหศวรคงกระพันชาตรีหลวงปู่รอดนิติสาโรวัดห้วยตะแคงปี 2566 จังหวัดราชบุรีมเหศวรรุ่นนี้นี่ถือว่าร้อนแรงมากนะครับปลุกเสกมวลสารถึง 5 วาระแล้วก็ได้รับมอบมวลสารนะที่เป็นต้นฉบับมเหศวรอายุ 600 กว่าปีเนี่ยจากวัดต้นกำเนิดเลยนะครับจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุแล้วก็มาปลุกเสกตอนที่หล่อเป็นองค์พระเสร็จแล้วอีก 3 วาระ วาระสุดท้ายก็คือวันศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2566 อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่รอดนิติสาโรวัดห้วยตะแคงจังหวัดราชบุรี อันนี้จะเป็น รายการแจกศูนย์จองกับแถมยกลังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดลังกันเลยนะครับ เขาไม่มีชี้เป้านะเนื้อเงิน เพราะไม่มี อะไรแบบ บ่งบอกว่าเป็นเนื้อเงิน หนึ่งลังก็คือจำนวน100ลุ้นนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเทเพื่อคละเนื้อกันเลย ค่อนข้างจะหนักมาก เป็นรายการลุ้นเราเปิดให้บูชานะครับลุ้นละ550 บาท ถ้าเอา3ลุ้นน่ะคิดอยู่ที่ 1,600 บาท จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทาง ไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่าเป็นพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ พื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่มนะ จัดส่งฟรี แบบเก็บเงินปลายทาง เป็นรายการที่7ลุ้นเนื้อเขาสร้างจำนวนแค่ 1,850 องค์ หรือจริงๆนี่ก็คือ18ลังอ่ะถ้าเป็นรายการลุ้นน่ะ18ลัง มีให้ลุ้นเนื้อมากถึง19เนื้อ ไม่จะเป็นเนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อแม่ขพัด เนื้อขันลงหินโบราณ เนื้อโลหะเก่าสนิมเขียว แล้วก็เนื้อโลหะเก่าสนิมแดงโบราณ มีเนื้อเซอร์ไพรส์ ทองดอกบวบโบราณตัดช่อยอดธง แล้วก็จะมีเนื้อพิเศษเซอร์ไพรส์ฝังเพชรแท้ เนื้อพิเศษเซอร์ไพรส์ฝังพลอยแท้ จะมีเนื้อตะกั่วอวนเก่ากลางทะเลลึกชุบรักแดง แล้วก็มีตะกั่วอวนเก่ากลางทะเลลึกชุบรักดำ จะมีเนื้อชนวนชุบทอง เนื้อชนวนชุบเงิน เนื้อชนวนชุบ 3K แล้วก็เนื้อชนวนชุบ 2K จะมีเนื้อทองแดงชุบแบล็กดำ เนื้อทองแดงเถื่อนโบราณ เนื้อตะกั่วอวนกลางทะเลลึกผ่านการปั๊มเหรียญเกจิ ต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อชนวนมหาภูต มวลสารเด็ดก็คือ มเหศวรเก่าๆของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีนะ เป็นวัดต้นกำเนิด อ้อ มาเจอ เขาอยู่ข้างล่างนะที่ รัดเนื้อเงินน่ะ เดี๋ยวเราจะ แกะ ตรงนี้นะ แกะ แล้วก็คละไปเลยนะครับ การปลุกเสกก็หลายวาระมาก ถ้าใครชมคลิปมวลสารนะก็จะเห็นนะครับ มีคลิปมวลสารคลิปตัวอย่าง การปลุกเสก มีลงคลิปมาให้ชมกันแล้ว แล้วก็คลิปเปิดจองก็มีรายละเอียดต่างๆให้ได้ชมกัน เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะลองสุ่มเปิดให้ชมตัวอย่างสัก2ลุ้น เป็นตัวอย่างนะครับ ค่อนข้างจะหนัก ค้าลางนี่ยังหนักเลยครับ ค้าเนื้อเนี่ย เดี๋ยวเราจะค้ากันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมท้ายคลิปกัน มเหศวรคงกระพันชาตรีหลวงปู่รอดนิติสาโร วัดห้วยตะแคงจังหวัดราชบุรีปี 2566 เดี๋ยวเรามาชมตัวอย่างที่แกะมานะครับจำนวน3ลุ้น กล่องเนี่ยจะเป็นกล่องสีดำ จะเขียนว่ามเหศวรคงกระพันชาตรี หลวงปู่รอดนิติสาโรวัดห้วยตะแคงอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี กล่องเป็นแบบนี้ เขาจะเปิด แบบนี้ออกมานะครับ รายการแรกที่เราได้ เป็นรายการที่ 7.17 7.17 นี้จะเป็นทองแดงเถื่อนโบราณ เนื้อได้สวยมาก ทองแดงเถื่อนโบราณ สวยงามมาก ก็มีตอกโค้ดนะตรงนี้ด้วยนะครับ สำคัญเลยก็คือ มวลสาร มเหศวรเก่าๆอายุ600กว่าปีเนี่ยเขาใส่ทุกเนื้อ ถ้าใครไม่ได้เก็บรุ่นนี้นี่เสียดายมาก เราสร้างน้อยด้วยนะครับ 1,800 องค์ สำหรับ รายการลุ้นเนี่ย 1,800 ก็คือ18 ลัง สวยมาก ทองแดงโบราณ ไม่ว่าจะสุ่มได้เนื้อไหนก็โชคดีหมดนะครับ มีมวลสารเก่า ปัจจุบันนะ มเหศวรเก่าๆเนี่ยหายากแล้วนะครับ อายุ600กว่าปีเนี่ย พิมพ์แบบดั้งเดิมย้อนยุค600กว่าปี อันนี้คือด้านหน้า เขาจะกลับหัวกันนะหน้าหลัง มเหศวรน่ะหน้าหลัง กลับร้ายกลายเป็นดี ตรงนี้เขาจะมีต่อโค้ดเลขเดี๋ยว มีเลขโค้ดตอกด้วยนะครับ กลับหน้ากลับหลัง มเหศวร สวยมาก ลุ้นที่2ที่สุ่มมาก็คือเจอรายการที่ 7.13 เป็นเนื้อชนวนชุบเงิน คือด้านในครับเป็นเนื้อชนวน แล้วนำมาชุบเงิน เรียกว่าสวยทะลุซีลเลยนะไม่ต้องแกะซีลก็สวยมาก เป็นเนื้อชนวนชุบเงิน สวยมาก พลิกมาอีกด้านหนึ่งเขาก็จะกลับด้าน เขามีต่อโค้ดนะ แล้วก็โค้ดตัวเลขอยู่บริเวณนี้ ไอ้เนื้อที่ชุบเนี่ยอาจจะมองเห็นยากหน่อยเพราะว่า เขาต่อโค้ดแล้วเขาไปชุบทีหลัง จะมีตอกเป็นเลขโค้ดอยู่นะครับเป็นโค้ดไทยเลขโค้ดไทย ลุ้นที่3ที่แกะมาเจอเป็นรายการที่ 7.6 เนี่ยจะเป็นโลหะเก่าสนิมแดงโบราณ 7.6 โลหะเก่าสนิมแดงโบราณ สวยมากครับ แล้วเป็นพิมพ์แบบดั้งเดิมของที่วัดด้วยนะครับ พิมพ์ย้อนยุคอายุ600กว่าปี สวยมาก ชนวนมวลสารก็ของที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี อายุ600กว่าปี แล้วก็มีมวลสารอื่นๆอีกนะเยอะมาก ตอกเลขโค้ดอยู่บริเวณนี้ แล้วก็มีตอกโค้ดนะ อยู่ด้านขวา เลขโค้ดอยู่ด้านซ้าย เราเปิดให้บูชากันอยู่ที่ลุ้นละ 550 ถ้าเอา 3 ลุ้นคิด 1,600 บาท จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทาง ไม่มีบวกเพิ่มนะ ไม่ว่าจะอยู่บนเกาะ ไม่ว่าจะเป็น 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือว่าพื้นที่ห่างไกลต่างๆ ไม่มีบวกเพิ่ม ส่งฟรี ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านผ้าบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ